ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องด้วย พระครูศรีเจติยานุรักษ์ พระมหาเถระของวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ปรารภเหตุก็คือท่าน ได้มรณภาพลงจึงได้ มีการจัดพิธีกรรม ในเรื่องการสวดพระอภิธรรมแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนา ก็การแสดงพระธรรมเทศนานั้น ก็เป็น วิถี ของชาวพุทธเรา เป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เกิดปัญญา โดยได้รับความเมตตาจาก อาจารย์พระครูปฐมวิทยาภรณ์ หรือพระอาจารย์มหาสมพงศ์ ได้มาเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็น ผู้เป็นกัลยาณมิตรได้มา เป็นประธานให้เกิดกิจกรรมอันดีงามนะครับ ต่อไปนี้ก็จะได้แสดงถึง หลักธรรม อัน ที่เรียกว่าสัจจะ หรือว่าสัจธรรมที่เราเคยได้ยินกัน สัจจะนี่คือความจริง บนโลกนี้มันมี บางสิ่งบางอย่างที่ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ตัวอย่างเช่น มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ใช้พระอาทิตย์ดวงเดียวกัน ข้อนี้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ความตายก็เช่นกันนะ ขณะนี้นักเรียนศพอเนี่ยได้มา ฟังพระสวดอภิธรรมแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาก็คงจะได้เห็น นะว่าแม้แต่พระ นะที่สังคมเนี่ยให้ความยอมรับนับถือว่าเป็นผู้สูงส่ง ผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ไม่สามารถหลีกเล้น หนีมัจจุราชชื่อว่าความตายได้ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ถึงความตาย ทุกอาชีพ มีเส้นทางปลายทางก็คือความตายเหมือนกัน สุภาษิตที่ยกไว้ขึ้นเบื้องต้นว่ากาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหตานา กาลเวลาย่อมคืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกระทั่งตัวมันเอง เวลานั้นเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุด เวลาเป็นสิ่งที่ขยันที่สุด มนุษย์เราเนี่ยถ้าเหนื่อย ทำยังไงครับ น้องใบบัวถ้าเราเหนื่อยเราทำไงฮะ ทำงานเหนื่อยอ่านหนังสือเหนื่อยทำไง พักผ่อน แต่กาลเวลา มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดไม่มีวันหย่อนเดิน เวลาเดินเสมอแม้แต่นาฬิกาตายเนี่ยแต่เวลาให้ทำงานอยู่นะ เวลาคือสิ่งที่สมมุติขึ้นมา แต่มันคือสิ่งที่ ไม่มีวันหยุดทำงาน เมื่อเวลามันเดินตลอด ชีวิตเราก็กำลัง ดำเนินมาตลอดเช่นกัน กาลเวลาเลื่อนไป ชีวิตมนุษย์หรือร่างกายเราก็ ค่อยๆเสื่อมลง มีสิ่งหนึ่งที่ พระพุทธเจ้าให้เราควรพิจารณาอยู่เนือง นะธรรมะที่เราควรพิจารณาอยู่เนือง ซึ่งธรรมะอันนี้ทุกคนมีประจำตัวหมดเลยนะ เรามีความแก่ เป็นธรรมดา เราไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ แม้แต่เด็ก5 ขวบนี่แก่ไหม เด็ก5 ขวบนี่แก่ไหมครับนักเรียน แก่ไหม ใครว่าแก่ยกมือลูก ใครว่าไม่แก่ยกมือ เด็ก5 ขวบแก่ครับแก่กว่าเด็ก4 ขวบ แล้วเด็ก4 ขวบนี่แก่ไหม แก่กว่าอะไร ครับเพราะฉะนั้นความแก่ไม่ใช่ว่าต้องผมขาวนะ ไม่ใช่ว่าต้องแบบเดินหลังงอนะพวกเธอก็แก่นะเนี่ยทั้งหมดแก่หมดเลย เราแก่กว่ารุ่นน้องเราไง นั่นคือการเคลื่อนไปของเวลาที่มันทำให้เราเนี่ยมันแก่ขึ้นทุกทีนะ นี่คือความแก่ครับ พอแก่แล้วก็อันนี้ต้องไปถามลองไปถามคุณปู่เธอนะคุณพ่อคุณแม่เธอลองถาม ตาหรือพ่อแก่แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั้ง การเดินการเหินกำลัง เวลาต้องพักผ่อนเยอะมากขึ้นนะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องประสบพบเจอนั่นคือความแก่ ต่อไปที่สองคือความเจ็บ นักเรียนเคยเจ็บไหมครับ เคยรู้สึกเจ็บปวดไหม เจ็บทั้งร่างกายเจ็บทั้ง จิตใจ เดินหกล้มมีดบาดหรือป่วยไข้ หรือโรคต่างๆที่มันจะมารุมเร้า ปัจจุบันนะครับไม่ว่าเฉพาะคนมีอายุนะแม้แต่เด็กอย่างพวกเธอเนี่ยก็สามารถเป็นโรคได้เหมือนกันนะ เป็นโรคเป็นภัยทั้งนั้นเลยนะ นี่คือความเจ็บ ต่อไปที่สามก็คือความ อะไรครับ ความตายอันนี้อย่างที่ได้ พูดไปนะอันนี้มาเรามางานศพนี่คือมางานตายแหละนะ หลวงพ่อท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะเป็นพระก็ใช้ว่ามรณภาพถ้าเป็นอย่างเราก็ ตายเสียชีวิตหมดลมหายใจ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สัจธรรมไม่มีใครหนีพ้นนะต่อไปที่สิ่งก็คือความพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งสิ้น นะทุกสิ่งบนโลกนี้ คือของที่เช่ามาครับ นักเรียนครับนักเรียนมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างในชีวิตอ่ะมีไหม มีอะไรบ้างครับ โทรศัพท์ของตัวเองไหม รถเครื่องตัวเองไหม มอเตอร์ไซค์ของตัวเองไหม แน่ใจ ถ้าเธอตายไปเธอเอาไปได้ไหม ไม่ได้ คิดใจกำลังจะบอกว่าคือความพลัดพรากในที่อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นของเช่าครับไม่ใช่ของเรา โทรศัพท์ในกระเป๋าเธอเนี่ยก็เป็นของเช่า ต่อให้โทรศัพท์ มันยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเราตายโทรศัพท์นี้ก็ต้องเปลี่ยนมือผู้ใช้ เพราะนั้นนี่ไม่ใช่ของเราเลยแม้แต่ร่างกายของเราไหม ร่างกายไม่ใช่ของเรา นะร่างกายก็เป็นที่ที่อยู่หนึ่งของดวงจิต เมื่อเราตายปุ๊บชาติต่อไปดวงจิตเราก็ย้ายครับย้ายไปบ้านใหม่ เพราะนั้น ในสังสารวัฏไม่มีบ้านใครอะไรที่ถาวรนะครับไม่มีร่างกายอะไรที่ถาวร ทุกดวงจิตจะต้องเปลี่ยนตลอดเมื่อถึงอายุการใช้งานของมัน นะ แต่บ้านใครจะสวยเนี่ยก็อยู่ที่บุญครับ เช่นบางคนเกิดมาอย่างใบบัวเนี่ยเกิดมาหน้าตาสะสวยแปลว่าทำบุญมาดีดวงจิตได้บ้านหลังที่ ดี นะนี่ก็เป็นตัวบ้านเนี่ย อาตมาเปรียบเหมือนร่างกายเหมือนบ้านนะที่เราเป็นดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ นะอาตมาเนี่ยอย่างตัวพระอาจารย์เองเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่นะดวงจิตเขามาอยู่ในบ้านหลังนี้หลังใหญ่ด้วย แต่ก็แพ้อาจารย์ต้อมนะพระอาจารย์ต้อมหลังใหญ่กว่านะ ใช่ไหมร่างกายคือบ้าน เจ้าของคือดวงจิตครับ อย่างที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็น อะไรครับ กายเป็นบ่าว อะไรจิตเป็นหัวหน้า ร่างกายเป็น จิตเป็นหัวหน้าร่างกายเป็นอะไรครับ ลูกน้อง จิตคอยสั่ง เช่นเธอจะไปกินข้าวเนี่ย ร่างกายถ้าเธอไม่มีจิตสั่งเนี่ยร่างกายเดินไปกินข้าวไม่ได้นะ เราที่อยู่ข้าวได้ก็ต่อเมื่อเราเกิดความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกคือตัวจิตใจนั่นเองนะตัวสั่งการ นะฮะ อันนี้คือความพลัดพรากนะแม้แต่ร่างกายเราเนี่ยก็ต้องพลัดพรากจากมัน แม้แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็ต้องพลัดพรากสักวันใดก็วันหนึ่ง เธอเชื่อไหมว่าในสังสารวัฏเนี้ยเรามีพ่อแม่มาเป็นล้านล้านคนแล้ว เมื่อเราตายไปก็เป็นพ่อแม่คู่ใหม่คู่ใหม่ไปเรื่อย หรืออย่างโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ เป็นลูกคุณพ่อเป็นแม่กันหลายชาติหน่อยนะ อันนี้คือความพลัดพราก ต่อไปสุดท้ายก็คือเรื่องกรรมครับ มนุษย์มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ใครทำกรรมใดไว้จะต้องรับผลแห่ง กรรมนั้น ปลูกมะม่วง ย่อมได้ ใครบอกได้ทุเรียน ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงสิ ปลูกกล้วยก็ได้ ใช่ครับใช่กันครับทำดีก็ย่อมได้ ทำชั่วก็ย่อมได้ แต่ปัจจุบันครับพระอาจารย์เชื่อว่ามีคนบอกว่าพระอาจารย์ไม่กินเสี่ยงตายเลยหนูเนี่ยทำดีแทบตาย แต่ไม่เห็นได้รับสิ่งดีๆเลยอ่ะ หนูเนี่ยใส่บาตรทุกวันกับแม่ ตั้งใจเรียนแต่ทำไมเพื่อนถึงไม่ค่อยรักหนูทำไมบ้านถึงจนอยู่ทั้งที่หนูใส่บาตรทุกวัน ใครบอกใส่บาตรทุกวันแล้วรวยไหมชาติเนี้ย มันยึดไม่ได้หรอกครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมีบุญกรรมแตกต่างกันครับ บางคนใส่บาตรทุกวันจนก็ยังมีครับเพราะอะไรนะเพราะวิบากกรรมในอดีตชาติเขายังทำงานอยู่ เธอจะทำใส่บาตรวันนี้เธอจะรวยพรุ่งนี้ได้ไหม เหมือนกันนะที่อาจารย์บอกว่าปลูกมะม่วงก็ได้ ถามว่าเธอปลูกมะม่วงวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยไหมได้กินเลยป่ะ ต้องใช้เวลาครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระอาจารย์จะบอกว่าเมื่อเราทำความดีไม่อยากให้ไปหวังผลนะหรือว่าไปโฟกัสว่าต้องได้อย่างนี้ทำเพราะ ให้เรามีความสุขทำเพราะให้เราได้ละความตนีทีเหนียว ทำเพราะให้ได้ว่าเราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับใครได้บ้าง อย่างพระอาจารย์ในบิณฑบาตมาเนี่ยกับข้าวพระอาจารย์ก็แบ่งให้คนข้างทางนะ ก็มีคนมองแล้วว่าพระเนี่ยบิณฑบาต เอาข้าวไปให้โยมข้างทางได้ไงอ่ะ พระอาจารย์บอกว่าเขาลำบากเขาไม่มีจะกินน่ะ เราก็เลยเลือกจะแบ่งปันให้เขานะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามองว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันเกิดประโยชน์กับผู้คนมันคือกรรมดีฮะอาจารย์เชื่อว่ามันก็จะติดตามเราไปนะฮะ นี่คือสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างเนือง5อย่างนะครับก็คือความแก่เราหนีพ้นไหม ความเจ็บเราหนีพ้นไหม ความตายเราหนีพ้นไหม ความพลัดพรากจากของรักเราหนีพ้นไหม ไม่พ้นนะแล้วกรรมเราหนีพ้นไหมฮะ เราจะตัดวงจรฮะความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก จะต้องตัดเชื้อของกิเลสครับ ก็คือต้องปฏิบัติธรรมจน หมดกิเลสแล้ว ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับปัจจุบันเอาเป็นว่าเราอย่าไปมองว่ามัน อย่าไปตั้งเป้าสูงขนาดนั้นก็ได้ เราตั้งเป้าว่าเราวันนี้เราทำให้ดีที่สุดทำความดี เบื้องต้นของเราคือศีลห้า เราอย่าเพิ่งไปหวังนิพพานนะถ้าศีลห้าเรายังไม่เข้มแข็งนะครับ เราฆ่าสัตว์ทำร้ายสัตว์ไหมเราทำร้ายผู้คนหรือเปล่าเราเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า เราลักขโมยไหมทุจริตของคนอื่นหรือเปล่า เรายินดีในผู้ของเราไหมเราไปรู้ผิดในกามหรือเปล่า และข้อ4ก็คือเรื่องวาจาเนี่ยอาตมาและพระอาจารย์เชื่อว่าข้อ4เนี่ยเป็นข้อที่รักษายากมากเพราะปากเราพูดไปไหม ปากเราพูดวันนี้ไม่พอใจวันนี้เราพูดเลยนะ มันเกิดวิบากกรรมมากเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะโฟกัสเรื่องสิ่งข้อที่4สำหรับเด็กๆในเรื่องข้ออื่นมันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ข้อ4เนี่ยเป็นข้อที่ทำง่ายที่สุด ปากตราบใดที่เรายังพูดได้ นั่นคือโอกาสที่เราจะสร้างกรรมไม่ดี เราจึงต้องอาศัยฟังธรรมะมีครูอาจารย์คอยสั่งสอนเพื่อให้เราเนี่ยมีปัญญา มีจิตที่จะสามารถควบคุมอะไรนะ ควบคุมปากให้พูดยังไง ให้พูดดี มีวจีไพเราะพูดอะไรก็ได้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นะฮะศีลห้าถ้าอาจารย์ รวบมาเหลือข้อเดียว ก็คือการที่ไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ในที่นี้รวมถึงไม่เบียดเบียนสังคมเนี่ยนะ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนสังคม โดยเฉพาะเนี่ยขณะที่ ทุกท่านเนี่ยทุกการกระทำเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีสื่อโซเชียลไหม มีนะครับบางทีเราทำผิดทำอะไรไม่ดีเนี่ยกล้องมันจับได้เนี่ยเขาไปโพสต์ ในโซเชียลเนี่ยนั่นก็เรากำลังเบียดเบียนสังคมอยู่นะสร้างตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม เมื่อสังคมเสพปูนเท่าเสพปูนเท่าก็มองเป็นเรื่องปกติ นะฮะนี่คือเป็นเรื่องที่มาฝากเอาไว้นะฮะ พระอาจารย์เชื่อว่าในช่วงวัยของเธอเนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่เคยมาเทศให้กับเด็กเยอะขนาดนี้นะ ไม่นับการสอนนะ เด็กก็เป็นช่วงวัยที่กำลัง ซุกซนเวลากำลังเรียนรู้นะอย่างที่มาก็เป็นการเรียนรู้นะ เรามาทั้งเอาบุญแล้วก็มาเรียนรู้นะครับ ถ้าพระอาจารย์ให้ระหว่าง เล่น ROV Free Fire กับมานั่งฟังธรรมเธอจะเลือกอะไรฮะ อะไรฮะ Free Fire เนี่ยมันสนุกนะ นี่ไงถึงว่าจิตเราเนี่ยบางทีก็เชื่อถือไม่ได้
แกแต่สังคมแย่มาก
บางคนบอกให้เราทำตามความรู้สึก
แก
เนี่ยมีคนเคยบอกเราว่าชีวิตเราต้องใช้ครับ ชีวิตเราต้องใช้เราใช้จะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวไม่จริงครับ ใครที่บอกชีวิตเกิดมาครั้งเดียวเนี่ยพระอาจารย์เถียงตายเลยฮะ พระเจ้าที่ตรัสไปแล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมานับภพนับล้านล้านชาติแล้วเห็นไอ้ดำไหมนั่นน่ะ เห็นไอ้ดำไหมเห็นหมาไหมเนี่ยมันก็เคยเกิดมาเป็นคนนะพระอาจารย์เชื่อ ในที่นี้พระอาจารย์กล้าฟันธงเลยทุกคนเคยไปลงนรกทั้งหมดแล้วอะ สวรรค์ก็ไปมาแล้ว เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นมาแล้ว ขอโทษนะครับแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยังเคยเกิดเป็นตัวเงินตัวทองเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยอดีตชาติเคยเสวยพระชาติเป็นตัวเงินตัวทองนะครับ เราก็เหมือนกันเนี่ยเป็นมาหมดแล้วครับทุกคนเป็นหมดแล้วหญิงชายเป็นมาหมดแล้วฮะ เพราะนั้นเขาบอกเกิดมาชาติเดียวใช้ซ้ายคุ้มเนี่ยไม่จริงครับถ้ายังไม่บรรลุยังต้องเกิดอีกครับ ถ้าเธอเชื่อเรื่องโลกหน้านะ จริงๆพระอาจารย์พูดเรื่องนี้บางทีมันก็จะอาจจะขัดแย้งกับเด็กในปัจจุบันนะ เด็กหลายคนไม่เชื่อว่านรกมีจริง เด็กหลายคนไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริง เด็กหลายคนไม่เชื่อว่าโลกหน้าชาติหน้ามีจริงคิดว่าตายแล้วคือจบ อันนี้ก็ พระอาจารย์ก็ได้แค่บอกนะคงไม่สามารถเอานรกไหม ทำบุญใส่บาตร อาบน้ำให้สะอาดแป้งเรียบร้อยนะแล้วก็เอานิ้วแกะปลั๊ก ตายนะนั่นคือตายจริงเธอได้รู้ได้ว่าสวรรค์มีจริง นั่นแหละคือวิธีพิสูจน์ครับเฮ้ยแต่อย่าไปทำนะไม่ใช่กลับบ้านไปทำจริงพระอาจารย์เดือดร้อนนะ อย่าไปทำจริงนี่คือการพิสูจน์ทีนี้ในเมื่อเราไม่สามารถพิสูจน์ได้จริงเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราแค่ว่าถ้าเราทำดีปัจจุบันเนี่ยแล้วมันไม่เกิดผลเสียให้กับผู้อื่นเนี่ยเราก็ทำไปเถอะครับ อย่างวันนี้หนูมาฟังธรรมเนี่ยก็ได้ประโยชน์แล้วไม่มากก็น้อยนะตามกำลังปัญญานะครับ แม้แต่หลวงพ่อสะอิ้งเนี่ยท่านก็พระอาจารย์ไม่รู้จักนะก็คือไม่เคยเจอท่านแต่ได้ยินชื่อเสียงแล้วก็บารมีของท่านมาเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อท่านก็อายุ86นะบวชมาไม่ต่ำกว่า50พรรษานะน่าจะ60พรรษาหรือมั้ง60กว่าพรรษา ระหว่างนั้นท่านก็เป็นพระนะครับที่ ได้ทำประโยชน์ให้กับวัดพระอาจารย์เชื่อว่าหลวงพ่อซิงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ วัดปฐมเจดีย์เนี่ย ได้มาในทุกวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด แม้แต่พระผู้ที่นั่งอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะให้วัดศาสนาอยู่ได้นะครับท่านก็ได้มรณภาพไปด้วยวัย86ที่ถือว่าเป็นอายุที่เยอะนะเพราะอายุขัยมนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ยประมาณ70 75 74พูดง่ายสมัยพระเจ้าเนี่ยอายุขัยคือ1อายุขัยคือ100 ปี ทุกๆ100 ปีเนี่ยอายุมนุษย์จะอายุขัยมนุษย์จะลดลง1 ปีปัจจุบันเนี่ยเราผ่าน พุทธศักราชมาเท่าไหร่ครับ2,000 เท่าไหร่ อะไรก็คือหายไป25 ปีกว่าก็24ก็ปัจจุบันอายุขัยก็คือ74 กว่า ถ้าใครที่อยู่เกินเนี่ยแปลว่าท่านทำบุญไปดีนะฮะ ก็คือด้วยการรักษาศีลแล้วก็อาจจะให้ชีวิตกับผู้อื่นนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะปฏิปทาของพระมหาเถระที่ได้ ดำรงอยู่ ให้ลูกให้หลานให้ศาสนิกชนได้พบเห็น นะถ้าใครมางานศพกลางคืนเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ เนี่ยจะดูคนว่าดีไม่ดีดูตอนงานศพครับ ถ้างานศพใครไม่มีคนมาเลยเนี่ยก็นี่ใช้ไม่ได้เลยนะ แต่หลวงพ่อท่านเนี่ยบารมีท่านเยอะครับท่านมรณภาพนี่พระในวัดเนี่ยผมว่าแต่ครูบาอาจารย์ญาติโยมที่มาเต็มศาลาเลยนี่แปลว่า ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างประโยชน์ ให้กับผู้คนให้กับศาสนา นะครับนี่ก็เป็นแม้แต่พระอาจารย์ยังไม่เคยเจอท่านนะแต่เราก็วัดได้จาก ครูบาอาจารย์เขาเล่าให้ฟังหรือแม้แต่งานศพที่เราได้มาพบเจอ นี่ว่าการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งตัวมันเองการเวลาเนี่ยกลืนกินหลวงพ่อซิ่งไปแล้วแต่ช่วงระยะเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่อ่ะท่านได้สร้างประโยชน์ให้กับศาสนาและก็ผู้คนนะครับ เราจะเห็นความสำคัญของชีวิตนะครับก็เมื่อวันตายใกล้มาถึง คนตายเนี่ย ตายแล้วไปไหนครับนักเรียน ตายแล้วไปไหนนะ ตายแล้วไปไหนก็ไปสู่ภพภูมิหน้าใช่ไหม มีคนถามพระอาจารย์เหมือนกันพระอาจารย์ครับ เด็กตายแล้วไปไหน พระอาจารย์ก็ตอบว่าคนตายไปไหนไม่ได้ครับเพราะเขาไม่มีชีวิตต้องให้มีคนแบกไปครับ ถูกไหมพอตายแล้วไม่มีค่าจะทำอะไรไม่ได้เลย ถามอ่ะเธอเคยมีใครมีชอบดาราเกาหลีไหม ก็เซเว่นหรืออะไรเงี้ยยกมือ มีไหม ดาราเกาหลีเนี่ยโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาบางคนทำศัลยกรรมหมดไปเป็นล้านครับ ถามว่าถ้าเขาตายเขาเอาศพมาให้เราเอาไหมครับ เอาไปไว้บ้านไหม เฮ้ยดาราเกาหลีพระอาจารย์เห็นคนชอบเต็มเลยนะโอ้ ทำศัลยกรรมเนี่ยหมดเป็นล้านเลย ไม่มีใครเอาครับ งัวควายเนี่ยพอมันตายเนี่ย ยังได้ใช้ประโยชน์นะงัวตายนี่คือทั้งหมู่บ้านดีใจนะครับ ได้กินนะได้กินเนื้องัวต้มเนื้อใช่ไหมหมูตายก็ยังได้กิน ช้างตายยังเอางามาขายได้เลย คนตายเนี่ยพระอาจารย์ให้กับพระอาจารย์ตัดแขนให้เลยเอาไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่ใครเอาอ่ะ มนุษย์เราตายสิ่งที่มีคุณค่าคืออะไรฮะ อดีตครับที่เราเคยได้ทำเอาไว้อดีตครั้งมีชีวิตเราเคยทำดีคนนี้เคยพูดจาดีเคยให้กำลังใจ นี่มีแต่คุณงามความดีที่เหลือทิ้งไว้ครับดังหลวงพ่อสอิ้งที่ได้ ท่านเนี่ย ได้ ทิ้งประโยชน์ ไว้กับบนโลกนี้ทิ้งความทรงจำดีๆให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ว่าครั้งหนึ่งเคยได้มีชีวิตอยู่ดำรงตนอยู่ ให้ลูกหลาน ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นเป็นปฏิปทา นะครับแล้วก็ การที่หลวงพ่อมรณภาพก็ทำให้เกิดการเทศเกิดการฟังธรรมเกิดการรวมหมู่คนมาทำความดีมาน้อมระลึกอาลัยถึงครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ดังสุภาษิตเบื้องต้นว่ากาโลคัสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตานิการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งกับตัวตนเพราะนั้นหนูอย่าประมาทนะครับเวลามันเดินไปเรื่อยๆชีวิตเราดำเนินอยู่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างไม่ประมาทอย่างคุ้มค่านะครับหมั่นสร้างทานศีลภาวนานะครับแต่หรือมาเรียนสปอก็ได้แค่ธรรมะจากครูบาอาจารย์นะครับ ก็ด้วยบุญกุศล ที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ รวมตัวกันรำลึกด้วยจิตที่งดงามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทุกคนมาในที่นี้นะถือว่าเป็นครอบครัวครับครอบครัวศพอ.เป็นพี่เป็นน้องกันนะ น้อมนำบุญอุทิศความรู้สึกดีๆบุญกุศลดีๆอุทิศถวายแด่หลวงพ่อสอิ้ง ให้ท่านได้ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคติมีนิพพานเป็นที่สุดในวาระนี้อาตมาก็แสดงธรรมเทศนาถึงธรรมสัจจะของชีวิต อันจะทำให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยตามกำลังสติปัญญาของท่านผู้ฟังก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ธุ ที่จบไปแล้วนั้นนะครับ ก็เป็นพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์มงคล กิตติปาโล พระอาจารย์ประจำศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร